ผมว่าโบโร่ 90 นาทีไม่แพ้เชลซีใช้คำนี้ดีกว่า ผมเชื่อว่าวิลล่ามีทีเด็ดพอที่จะ
อืม ครับ
ผมไม่ได้มองถึงชนะนะแต่ผมมองว่ายันเสมอไหว
อืม
วิลล่าไม่แพ้ครับ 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 ขอขอบคุณมี 88 ดูกีฬามันกว่า อย่าลืมมี 88 สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับก็
ครับ
welcome to my home
อ่าบ้านพี่มนต์เอง
ถูกต้อง
อืมบรรยากาศดีนะพี่
นะฮะก็ คือเบื่อครับมาอยู่ข้างนอกนะฮะมาอยู่บ้านบ้าง
ใช่ อ่า
ก็ต้องบอกนิดนึงนะฮะสำหรับแฟนรายการของเราทุกๆคนนะฮะ OnlyBall OnlyFan ของเรา
ครับ ครับ
อยากมีบ้านสวยๆอย่างผม
ครับ
ฟังให้จบรายการ
ยังไงฮะ
ฟังแล้วทำตาม
อ๋อ
ไม่ต้องห่วงฮะมีทั้งบ้านมีทั้งรถ
โอ้โหสุดยอด
อยู่ในธนาคาร
<laughs> อยู่กับตัวเลยฮะอยู่กับตัวฮะ
นะฮะฟังให้จบแล้วกัน
อ่า อ่า
นะฮะแน่นอนฮะเจอกับเราสองคนแบบนี้ทุกเสาร์และอาทิตย์
ครับผม
นะครับไม่มีทีเด็ดมาฝากไม่ใช่พวกเรา
ถูกต้อง
ต้องติดตามกันเป็นยังไงบ้างฮาริมวันนี้
ไม่พูดพร่ำทำเพลงละกันนะเข้าเรื่องเลยนะฮะพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมเกมเดียวของค่ำคืนนี้นะฮะเกมที่วิลล่าพาร์คนะครับผมเป็นเกมระหว่างแอสตันวิลล่าที่พบกับอาร์เซนอล
เข้าเรื่องเลย อือฮึ
คู่นี้ทำการแข่งขันกันช่วงทุ่มครึ่งนะครับผมมาดูสถิติการเจอกันกันนิดนึงละกันนะครับ
อือฮึอือฮึ
แอสตันวิลล่ากับอาร์เซนอลเนี่ยเจอกันมาล่าสุดนะครับผมเมื่อเดือนตุลาคมวันที่ 23 ปีที่แล้วนะครับก็เป็นทางด้านของอาร์เซนอลนะครับผมที่เอาชนะแอสตันวิลล่าได้3-1นะครับผมแต่สิ่งที่สังเกตคือวันนั้นคือยังไม่ใช่สตีเวนเจอราร์ดนะ
อืม ใช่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 
นะฮะแล้วก็เป็นแอสตันวิลล่าที่แบบยังเป๋ๆอยู่นะครับผม
อ่า
แอสตันวิลล่าเกมล่าสุดของพวกเขานะฮะเสียท่าพ่ายแพ้ให้กับทางด้านของเวสต์แฮม1-2นะครับเมื่อวันที่ 13 ที่ผ่านมา
ครับ อืม
ส่วนเกมล่าสุดของอาร์เซนอล
อืม
พวกเขาก็พลาดท่า
ยังไงฮะ
แพ้ให้กับลิเวอร์พูล
อืม
0-2
อืมครับ
แอสตันวิลล่าความพร้อมนิดนึงละกันนะครับพวกเขามีผู้เล่นบาดเจ็บก็คือทางด้านของนากัมบ้าคนเดียวนะ
อืม
ส่วนอาร์เซนอลเนี่ย full team เลยนะฮะและที่น่าสนใจคือเราเนี่ยสังเกตกันที่ว่าทางด้านของอาร์เซนอลเนี่ย
อืม
เรารู้กันอยู่แล้วว่าค่าเฉลี่ยของนักเตะอาร์เซนอลอยู่ที่ประมาณ 23 ปี
อืมฮึ ใช่ใช่เด็กมาก
แต่เชื่อไหมพี่แอสตันวิลล่าเนี่ยอยู่ที่
ว่า
24 ปีนะ
เฮ้ยใกล้เคียงเว้ย
ใกล้เคียงมาก
ใกล้เคียงเว้ย
นี่คือเป็นอีกเรื่องที่เราแบบเฮ้ยเซอร์ไพรส์เหมือนกัน
เด็กแต่ไม่มีศอก
อ่าฮะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มี
นะฮะล่าสุดเขาให้อภัยกัน 100% แล้วนะ
จริงเหรอ
ให้อภัย 100%
อภัยได้ไงอ่ะ
ก็ไปกอดที่สมาคมไม่ให้อภัยได้ไงอ่ะ
โอ้ตายแล้วพ่อคุณ
มึงก็ต้องกอดกันไว้ก่อนแหละไม่กอดมึงก็โดนหนักดิ
ละฮะ โอ้
แต่ก็หนักอยู่ดีไม่ต้องห่วง
ครับอ่ะคู่นี้พี่ว่าไงครับแอสตันวิลล่ากับอาร์เซนอล
พูดถึงอาร์เซนอลหน่อย
ครับ
กลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
ค่อนข้างผิดหวังนะ
ครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วเล่นได้ดีกว่าทีมอะไรนะ
อะไรลิเวอร์ลิเวอร์อะไรสักอย่างนะฮะ
ทีม สักทีม
ครับผมครับ
จริงๆเล่นดีกว่านะแต่ก็สมาธิอาจจะไม่ดีเรื่องประสบการณ์
ครับ อ่า
เด็กอาจจะ ไม่ค่อยเก๋าเกมเท่าไหร่
อืม
นะฮะก็เลยไปสู้ไอ้ทีมที่เป็นรองแชมป์ไม่ได้
ครับผม <laughs> ครับผม
ต้องบอกก่อน นะฮะก็แพ้ไป 2-0 คือด้วยตามทรงเนี่ยผมว่าอาร์เซนอลเนี่ยอยู่ในฟอร์มที่ค่อนข้างจะดีมากๆเลย
ครับ อืม อืมไม่ง่ายใช่ไหม
ไม่ง่าย
อื
แล้วผมเชื่อว่าวิลล่าเองเนี่ยมีทีเด็ดพอที่จะ
ม ครับ
ผมไม่ได้มองถึงชนะนะแต่ผมมองว่ายันเสมอไหว
อืม อืม
วิลล่าไม่แพ้ครับ
ว้าว วิลล่าไม่แพ้นะฮะอ่ะนะฮะนั่นคือในส่วนของแอสตันวิลล่ากับทางด้านของอาร์เซนอล
ครับ อืม
นะฮะพรีเมียร์ลีกอังกฤษมีคู่เดียว
อืม
แต่ที่อังกฤษมีอีกหนึ่งคู่อีกหนึ่งรายการที่ทำการแข่งขัน
อะไรสิ อะไรสิ
นั่นคือ FA ครับ
อ่าฮะ
นะครับผมมิดเดิลสโบรทีมจากแชมเปี้ยนชิพ
อืม
เปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมจาก พรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นก็คือเชลซี นะฮะมีปัญหามากมายเลยเชลซีนะครับผมนะฮะก่อนเกมพูดกันนิดนึงละกันก่อนเกมนี้เนี่ยมีเรื่องเกิดขึ้นก่อนนะฮะนั่นก็คือทางด้านของเชลซีนะฮะ
อืม อืม
ยื่นเรื่องไปที่สมาคมฟุตบอลของอังกฤษ
อืม
ว่าขอได้ไหม
อืม
ขอให้เกมนี้เนี่ยมีการแข่งขันกันโดยที่ไม่มีแฟนบอลเข้าสู่สนาม เหตุผลเพราะอะไร
กลัวโควิด
ไม่ใช่ฮะเพราะว่าเขาได้โควต้าไป 4,000 กว่าใบ
อ่า
แล้วเขาขายได้แค่600ใบซึ่งเป็นตั๋วปี และเขาขายบอลขายตั๋วไม่ได้
อ่าใช่ใช่ มันขายไม่ได้
ขายไม่ได้เขาเลยว่าเฮ้ยเพื่อความแฟร์ก็ให้มันแบบไม่มีใครมาเข้ามาดูเลยได้ไหมทั้งสองทีมเลยไม่มีแฟนบอลเลยนะฮะ
อ่า
<laughs> ซึ่งมันไม่ได้อยู่แล้ว
มันไม่มีทางได้เลย
แล้วก็ทาง FA ก็ปฏิเสธเรียบร้อยแล้วและเมื่อล่าสุดนี้คนไปถามทูเคิลเลยทูเคิลเนี่ยสโมสรของคุณเนี่ยไปยื่นเรื่องแบบนี้คุณคิดเห็นยังไง
อืม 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 อืม
ผมกับลูกทีมไม่เห็นด้วยกับที่ทางเชลซีไปยื่นเรื่องแบบนี้เพราะว่ายังไงก็ต้องมีแฟนบอลเข้าสู่สนาม
อืม ใช่
นะครับผม
นะฮะผมให้กำลังใจเชลซีและลูกทีมนะ
อือฮึ อ่า
อันนี้บอกก่อน
ครับ
ถึงจะเกลียดไอ้ทูเคิลก็ตามแต่ว่าวันนี้ผมให้กำลังใจเขา
ครับผม ครับอืม
ผมเชื่อว่าวันนี้การมาเจอมิดเดิลสเบอร์เนี่ย
อืม
อาจจะเดินทางเหนื่อยจากริว
ใช่
นะฮะชนะมา
แล้วประเด็นคือเหนื่อยต้องเดินทางไปมิดเดิลสโบรด้วย
ไม่เป็นไรเขาก็ต้องสู้แต่ว่าผมว่าเกมมันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะ
ครับผม อืมครับ
ผมว่าโบโร่90 นาทีไม่แพ้เชลซีใช้คำนี้ดีกว่า
โอ้แจ๋วเลยนะครับผมอ่ะ
อืม
นี่คือมิดเดิลสโบรกับเชลซีนะครับผมซึ่งถือว่าน่าสนใจมากอังกฤษจบเรียบร้อยแล้วนะฮะเราข้ามฟากไปหน่อยนะฮะไปทางฝั่งของอิตาลีเพราะว่ามีบอลที่น่าสนใจอยู่เช่นเดียวกันสำหรับทางด้านของอิตาลีเองนะครับผม
อืม ได้ จัดมาสิ
วันนี้พี่มนน่าจะให้ทางทีมอะไรดีฮะทางด้านของอิตาลี
อิตาลีเนี่ยมี3คู่เนี่ยมีคู่เช้าก่อน
ครับ อืม
นาโปลี
ครับ
นะฮะทีมลุ้นแชมป์
อืม
นะฮะตามเอซีมิลาน3คะแนน
ครับผม
แต่ว่าไอทีมที่ตามคะแนนหนึ่งเนี่ยผมให้เป็นรองแชมป์
ครับ
แต่ตาม3คะแนนเนี่ย
ครับ
ลุ้นแชมป์
ลุ้นแชมป์เลย
ต้องใช้คำนี้
นะครับผม
นะฮะผมอยู่คนละลีกกัน
ครับ
นะครับก็นาโปลีนะฮะวันนี้เจออูดิเนเซ่อูดิเนเซ่เนี่ยอันดับที่14เนี่ยมี30คะแนนนะ
ครับ
นาโปลีมี60คะแนนมันห่างกันเท่าตัว
ครับผม
ห่างกันเท่าตัว ต้องบอกว่านาโปลีปีนี้ก็ฟอร์ม
อืม
มีสะดุดไปบ้างคือจริงๆอ่ะโอกาสที่แบบว่า
อืม
จะขึ้นไปแซงจะขึ้นไปนำจะแบบอะไรเนี่ย
ครับ
ผมว่ามีโอกาสนะแต่ตัวเองก็ดันไปสะดุดบ้างอะไรบ้าง
อืม ครับ
แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือว่าไอ้นัดที่นาโปลีเจอกับเอซีมิลานเองมึงเล่นในบ้านแท้ๆมึงโดนเอซีมิลานมาสอย
อืม
1-0 เนี่ย
นี่ไง
อันนี้น่าเจ็บใจ
ครับครับ
นะฮะแต่ว่ายังมีความหวัง
ครับผม
วันนี้เจออูดิเนเซ่ผมว่าเดินหน้าฆ่าแหละ
อืม นี่ไงนะฮะ
เพราะผมว่าอูดิเนเซ่ไม่ค่อยมีอะไรแต่ตอนหลังก็แพ้ยากนะ
อ่าใช่ใช่ใช่
ต้องยอมรับมันแพ้ยากมันก็เหนียวพอใช้ได้แต่วันนี้อูดิเนเซ่ไม่ได้เล่นในบ้านครับ
ครับผม อืม
มันก็แจ๋วในขนาดไปยันเอซีมิลานได้แต่ผมเชื่อว่าวันนี้มันเละ
อ่ามันเละนะ
วันนี้มันเละ
ครับเพราะว่าสถิติที่เจอกันพี่น่าสนใจอย่าง 5นัดเนี่ย
ผมว่า อืม อืม
ก็คือ เป็นทางฝั่งของทางด้านนาโปลีหมดเลยโดยเฉพาะ4นัดหลัง
อ่าฮะ อ่าฮะ
นาโปลีชนะรวด
อ่า
นะฮะล่าสุดเนี่ยนาโปลีไปชนะอูดิเนเซ่ที่บ้านได้ 4-0 เลยนะ
อ่าอ่า
นะครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมมองว่าอูดิเนเซ่วันนี้จะมายับที่นาโปลี
ครับ ว้าว ว้าว
2-0 เป็นอย่างน้อยนาโปลีชนะ
นะครับผมอ่ะอีกคู่ที่น่าสนใจ
เจิญ
นั่นก็คืออินเตอร์มิลานที่เจอกับฟิออเรนติน่านะครับผมคู่นี้เจอกันมาล่าสุดเนี่ยทางด้านฟิออแพ้อินเตอร์นะครับ1-3นะครับผมส่วนฟอร์มล่าสุดของอินเตอร์มิลานนะครับพวกเขาเสมอกับโตริโน่1-1นะครับ
อือฮึ อ่า
ส่วนฟิออเรนติน่าพวกเขาเอาชนะทางด้านของโบโลญญาได้1-0นะครับผมนะฮะ
อืมอืม
ก็อินเตอร์มิลานมีปัญหาเพราะว่าทางด้านของสเวนเดฟาย
อืม
มีอาการบาดเจ็บนะฮะเป็นกองหลังตัวสำคัญด้วยนะครับผม
อืม
นะฮะส่วนฟิออเรนติน่าไม่มีรายงานการบาดเจ็บเข้ามา
ก็สูสีนะ
ครับ
คือฟิออปีนี้ก็ฟอร์มโอเคเลยล่ะ
อืม
นะครับอินเตอร์มิลานเนี่ยก็ถือว่าผีเข้าผีออก
ครับ อือฮึ
บางวันก็ดีบางวันก็ไม่ดี
ครับ
นะฮะก็ล่าสุดเนี่ยเสมอโตริโน่มา 1-1 เพราะก่อนหน้านั้นเนี่ย
อ่า
สามารถบุกไปชนะทีมรองแชมป์พรีเมียร์ลีกได้
ครับ ครับผม
1-0 รองแชมป์ปีนี้นะ
รองแชมป์นะ <laughs> โอ้ไม่ให้เกียรติที่แบบห่างแค่แบบน้อยมากก็ไม่เป็นไร
รองแชมป์ปีนี้นะต้องบอกก่อน ครึ่งแต้มก็เป็นรองแชมป์
โอ้โห ครับผม
นี่ห่างตั้ง1คะแนน
โอ้เจ็บปวดครึ่งแต้มก็รองแชมป์
นี่ห่างตั้ง1คะแนน
ครับผม
นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยอินเตอร์มิลานเองถามว่าได้ลุ้นแชมป์อยู่ไหม
อ่า
ตาม4คะแนนมีลุ้นอยู่แล้ว
ครับผม
แต่เกมไม่ง่ายวันนี้เจอฟิออเรนติน่า
อ่า
ฟิออเรนติน่าเป็นทีมที่ต้องบอกว่า ช่วงหลังเนี่ยเกมรับดีนะ
อืม ครับ
ปีที่แล้วเนี่ยเกมรับเนี่ยโคตรห่วยเลย เจอใครก็เละมันบุกแหลกไงปีนี้ถือว่าเล่นรัดกุมมากขึ้น
อืม ครับ ครับ อืม
เกมรุกก็ยังดีอยู่
ครับพี่
นะฮะแต่ผมว่าวันนี้ไม่ง่ายสำหรับทั้งอินเตอร์และฟิออเรนติน่าเกมอาจจะอึดอัด
อืม ครับ
แต่ผมยังเชื่อว่าอินเตอร์มิลานจะเก็บ3คะแนนได้แบบเฉือนเฉือน
อืม
วันนี้ดูแฮนดิแคปหน่อยนะ
ครับ
ต้องดูแฮนดิแคปนิดนึงนะฮะแต่เชื่อว่าน่าจะเฉือนเฉือน
อืม
มีลูกนึง
อืมนะครับ
อินเตอร์มีสักเม็ด
ครับผม คู่สุดท้ายนะครับผมดึกสุดเลยนะฮะกายารี่เจอกับทางด้านของจ่าฝูงของกาโชซีอาตอนนี้ก็คือเอซีมิลานนะฮะน่าสนใจเลยนะครับคู่นี้ head to head เจอกันนะครับผมล่าสุดเอซีมิลานถล่มกายารี่ไปถึง4-1นะครับฟอร์มล่าสุดของกายารี่เนี่ยนะครับผมกายารี่แพ้สเปเซียมานะ0-2นะครับส่วนทางฝั่งของเอซีมิลานพวกเขาเฉือนชนะเอมโปลีมา1-0นะครับผมนะฮะวันนี้ทางด้านเอซีมิลานเองมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บอยู่นะครับผมทั้งทางด้านของ เฮนันเดสนะครับบากาโยโก้นะครับผมแล้วก็ทางด้านของเคียร์ด้วยนะครับที่มีการบาดเจ็บนะฮะ
ครับ
คู่นี้พี่มนต์ว่าไงฮะ
ก็คู่นี้เนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยสักถ้าย้อนไปสัก10 ปีแล้ว20 ปีแล้วเนี่ย
ครับ
กายาลี่เนี่ยฉายาเจ้าเกาะ
เจ้าเกาะ
กายาลี่เป็นเกาะนะ
ครับ
แล้ว ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามในยุคนั้นเนี่ย
ครับ
นะฮะการไปเยือนเกาะกายาลี่เนี่ยกลับมาเนี่ยมักจะสภาพยับเยิน
อืมครับ
นะฮะเพราะมีทั้งมาเฟีย มีทั้งกรรมการ
โอ้ อือหือ
มีอะไรสารพัด
เต็มไปหมดเลย
คืออิตาลีเนี่ยคุณไม่ต้องคิดเยอะ
ครับ
อิตาลีเนี่ยวงการมาเฟียเขาคือ ที่สุดของโลกแล้ว Godfather อิตาลีนะ
อ่าใช่ใช่
อิตาลีนี่มาเฟียนะฮะเรื่องการล้มบอลยูเว่มันยังล้มเลย
ครับ ใช่ครับใช่
คุณจะไปคิดอะไร
ครับผม
มันโดนปรับตกชั้นน่ะ
อ่า
ทีมมันดีขนาดนั้นมึงไปจ้างกรรมการเป่าเข้าข้างเพื่อ
อ่าฮะ <chuckles> ครับผม
นี่คือบอลอิตาลี
ใช่
นะฮะกายาลีเมื่อก่อนก็เป็นแต่ณปัจจุบันตอนนี้มันอีกแบบหนึ่ง
อืม ครับ
ตอนนี้เกาะมันก็กลายเป็นแค่เกาะสวัสดิ์หาดสวรรค์
อืม
ใครไปเยือนก็เก็บแต้มได้ง่าย
อ่าฮะ
แต่วันนี้การไปของจ่าฝูงเอซีมิลานค่อนข้างกดดันนะ
ครับพี่
เขาก็ต้องการ3คะแนนทุกเกม
อ่าใช่
แล้วผมเชื่อว่ามิลานทำได้ แต่มิลานก็ไม่น่าจะขาดผมว่าลุ้นเม็ด2ได้
อืม
เหนือกว่าเยอะครับกายาลี่หนีตกชั้นก็ต้องเปิดเกมสู้
ครับ อืม
จะไปอุดก็คงไม่ไหว
ครับ
นะฮะพอสู้ก็ต้องโดน
ครับ
ผมว่ามิลานวันนี้ผ่านนะฮะลุ้นเม็ด2เอซีมิลาน
ครบถ้วนฟุตบอลที่น่าสนใจสำหรับค่ำคืนนี้ครับพี่อืม
ครับ วันนี้หมดเวลาแล้ว
ครับ
นะครับย้ำอีกครั้งนะฮะดูบ้านผมไว้
ผม <chuckles> ครับ
ดูบ้านผมไว้ นะครับแล้วก็วันนี้ฟังแล้วไปพิจารณากัน
ครับ
นะฮะวันนี้ไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาพบกัน ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะOnlyBall OnlyFan ด้วยขอบคุณมี88นะครับที่ให้การสนับสนุนนะฮะ
ครับ
เกมมากมายเลยนะฮะแล้วก็กีฬาทั่วโลกเลยนะครับที่มี88 วันนี้เราสองคนหมดเวลาแล้วครับเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ขอขอบคุณมี88ดูกีฬามันกว่าอย่าลืมมี88